มิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสาม
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นงานแถลงข่าวมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสาม นะครับมาก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนหรือว่าเป็นแฟนๆคลับนะครับน้องๆทุกๆท่านนะครับผมที่ได้ให้การตอบรับในการที่จะมาร่วมงานแถลงข่าวมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสาม ในวันนี้นะครับผมยังไงมาก็อยากขอกำลังใจนะครับอยากให้ติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสามด้วยนะครับมาก็จะทำให้เต็มที่ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชมพู่วิจิตราแทนไทยสงฆ์หรือน้องชมพู่นะคะ ค่ะวันนี้มาร่วมงานแถลงข่าวมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อยากให้ทุกคนที่สนใจมาร่วมสมัครประกวดมิสแกรนด์สุรินทร์กันเยอะๆนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอเปียะยูทูบเบอร์จากช่อง พี พี The Creative นะคะ วันนี้ปอเปียะมาที่งานแถลงข่าว Miss Grand สุรินทร์ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ กับคุณมาร์คนะที่จัดงานออกมาได้ เต็มที่มาก ๆ เลยได้ข่าวว่าเป็นปีแรกเลยนะที่แบบพี่มาร์คเนี่ยได้เข้ามาเป็น พี ดี Miss Grand สุรินทร์นะคะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะจัดงานแบบเล็ก ๆ นะคะ ไปๆมาๆก็คือจัดงานใหญ่มาก ข้างในฮอลล์ก็คือแบบมีแขกมาร่วมงานเยอะมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีน้องชมพูแล้วก็น้องหนูดี แล้วก็ยังจะมีพี่แชมป์แล้วก็มีทีมงานหลาย ๆ คนเลยนะคะ แล้วก็เราได้เห็นถึงความอบอุ่นเนาะมี พี ดี เชียงใหม่ก็เข้ามาร่วมจัดงานด้วยนะคะ รวมไปถึงแบบมีเหล่าแดนเซอร์ แล้วก็นักแสดงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงหน้าจอ แอล อี ดี คือแบบทุ่มทุนสร้างมาก ๆ เลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสาว ๆ คนไหนนะคะที่อยากจะมาลง Miss Grand นะคะ ก็ปอเปียะขอแนะนำให้มาลงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เพราะว่าเราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่า พี ดี เขาทุ่มเทมากขนาดไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเข้ากอง Miss Grand Thailand ไปแล้วต้องรู้สึกอุ่นใจแน่นอนเลยนะคะ
ก็ สวัสดีครับ ผมนะครับวีรศักดิ์พิษณุวงศ์นะครับเป็นประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมแถลงข่าวเปิดงานมิสแกรนด์จังหวัดสุรินทร์นะครับณวันนี้เนี่ยเรามองว่าในส่วนของการจัดประกวดครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการได้มีโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ยิ่งเวทีมิสแกรนด์เนี่ยกำลังเป็นที่ได้รับความนิยมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะครับเด็กรุ่นใหม่นะครับผู้หญิงที่มีความสามารถนะครับอยากจะเข้ามาอยู่ในเวทีแห่งนี้นะครับมิสแกรนด์เนี่ยคิดว่ามันสามารถมาต่อยอดในอนาคตต่อไปได้ในอนาคตนะครับว่าต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะได้ทำงานร่วมกับมิสแกรนด์ในการประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ของเราให้ไปสู่ คนภายนอกรับรู้ว่าสุรินทร์เรามีของดียังไงบ้างนะครับเรียนเชิญมาสมัครประกวดกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรัชนกวงศ์อรีสันติค่ะ เป็นนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และก็เจ้าของโรงแรมทองทารินค่ะ ก็ยินดีนะคะ วันนี้งานแถลงข่าวของมิสแกรนด์จังหวัดสุรินทร์ถือว่ายิ่งใหญ่มากค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกสาวงามเพื่อค้นหาช้างเผือกนะคะ ปีนี้ก็ขอให้ได้ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสาม
สวัสดีค่ะ ออนปริยาเนซ่ามามูดีนะคะ รองอันดับสาม Miss Grand Thailand แล้วก็เป็น Miss Grand อ่างทองริโก้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ให้มาร่วมกันสมัครลง Miss Grand สุรินทร์ค่ะ เพราะว่าเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้สาวงามหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน ไม่ว่าจะฐานะเป็นยังไง แต่ที่นี่เปิดรับแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่ยุติธรรมแน่นอน อยากให้สาวงามที่มีความฝันหลายๆคนนะคะ มาลงกันค่ะ รับรองว่าชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะว่าสู้ๆ อย่ากลัวอย่าท้อค่ะ ขอแค่เรามั่นใจอะไรๆก็เป็นไปได้แน่นอนค่ะ เหมือนดิฉันนี่ไงคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เกมปอนรัตน์ปิ่นเมือง มิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็สำหรับเกมนะคะ ก็อยากจะฝากถึงสาวๆทุกคนเลย ให้พกความมั่นใจ ความกล้า แล้วคุณก็มาเขียนใบสมัคร มิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสาม ได้เลยค่ะ เพราะว่าในปีนี้จะบอกว่าจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลย ก็รีบมาสมัครกันเยอะนะคะ อย่าไม่ต้องมัวลังเล พร้อมแล้วให้ก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวมิสแกรนด์สุรินทร์ด้วยกันเลยค่ะ
ชมพูค่ะ อาทิตาพยัคฆ์มิสแกรนด์เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ โอกาสนี้ชมพูได้มีโอกาสได้เข้าร่วมงาน เอ่อ ในการเปิดตัวเวทีมิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่มีความมั่นใจ มีความพร้อม และกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ให้มาประกวดกันที่เวทีมิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสาม กันเยอะๆนะคะ ชมพูเชื่อเสมอค่ะว่าโอกาสมีอยู่ทุกที่ มันอยู่ที่ว่าเราจะคว้ามันไว้หรือไม่ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ